ทำไมบริษัท Samsung แค่นั้นแหละทุกคนไปเข้า intro เลย สวัสดีชาว YouTube ทุกคนครับ แล้วก็วันนี้ครับกลับมาพบกับผม PoonPoonyasit อีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้นะครับเรื่องที่เราจะมาเล่านะครับ ก็คือเกี่ยวกับบริษัท ไอ ที บริษัทหนึ่งนะครับ เหมือนเช่นเคยครับทุกคน ถ้าทุกคนจำได้นะครับใน อี พี สองนะครับ ผมได้พูดกับบริษัท ไอ ที บริษัทหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบริษัทเอ่อ Apple ไปนะครับ แล้วก็คลิปที่สามก็คือที่แล้วนะครับ ผมได้พูดเกี่ยวกับบริษัท Xiaomi ไปนะครับ แล้ววันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาดูบริษัทอีกบริษัทหนึ่งครับ ซึ่งเป็นบริษัททางฝั่งเอเชียของเราเหมือนกันครับเหมือนกับบริษัท Xiaomi เลยครับ ซึ่งบริษัทนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบริษัทของประเทศเกาหลีนะครับ แล้วก็ขายทั้งเกี่ยวกับบริษัทมือถือนะครับ แล้วก็ iPad Tablet นะครับ ทุกอย่าง แล้วก็อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าก็มีนะครับ พวกแบบว่าทีวีหรือเครื่องซักผ้านะครับ ถ้าพูดมาขนาดนี้เนี่ยทุกคนก็คงอาจจะรู้นะครับ ว่ามันคือบริษัท Samsung นั่นเองครับทุกคนปรบมือ โอเคครับทุกคนต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าคือผมเนี่ยก็เป็นแฟนคลับของบริษัท Apple นะครับ ซึ่งถ้าผมเนี่ยจะออกมาเล่าเอ่อเกี่ยวกับบริษัท Samsung เนี่ยก็คงอาจจะแบบว่า ดูไม่อินแล้วก็ดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับทุกคน วันนี้นะครับผมเลยจะพาเพื่อนผมคนนึงนะครับมาให้ทุกคนรู้จักนะครับ ซึ่งเพื่อนผมคนนี้ครับเขาเป็นคนที่เขาค่อนข้างจะสนใจในบริษัท Samsung นะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับกันเลยทีเดียวครับทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนอยากพบกับเขาแล้วไปพบกันเลยครับ ขอต้อนรับท็อปครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับท็อปโอเคทุกทุกคนเอ่อเดี๋ยวเล่าให้ฟังผมก่อนนะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ ชาว subscribe ทั้งหกหกสิบสองคนนะ
โอเคฮะ เอ่ออย่างแรกครับทุกคนอยากให้รู้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วท็อปเขาเป็นใครนะครับ คือถ้าทุกคนเนี่ยเคยแบบว่าดูเคยดูสามคลิปของผมที่ผ่านมานะครับ คือทุกคนจะถ้าใครเคยอ่าน describe ของคลิปแต่ละคลิปผมนะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยจะมีเขียนชื่ออยู่สองคนนะครับ ก็คือชื่อแรกของผมที่เป็นคนดำเนินรายการนะครับ แล้วก็จะมีชื่อต่อท้ายจากผมมานะครับ ที่ผมเขียนว่าผู้จัดทำและผู้ตัดต่อนะครับ ซึ่งจะมี ไอ จี ของท็อปที่แปะอยู่ครับ ซึ่งท็อปคนนี้แหละครับเขาเป็นคนตัดต่อคลิปสามคลิปให้เรานะครับทุกคนไปติดตามด้วยครับตบมือ
ไปติดตามกันได้นะ
โอเคท็อปเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยครับ คืออย่างแรกก่อนเลยนะ คือเขาอยากให้เอ่อท็อปเล่าให้ฟังหน่อยว่า Samsung เนี่ยมันมันแบบว่าใครเป็นคนก่อตั้งแล้วก็แบบว่ามีที่มายังไงอะไรมานี้เล่าให้ฟังก่อนเกริ่น
อ๋อเกินเกินนะ
ๆอ่าเกริ่นๆมาก่อน
ก็ อันดับแรกก็ต้องแบบว่าถ้าถ้าพูดถึงแบบ แบรนด์ที่ ที่แบบว่า คุณภาพดีนะใช้อัปเดตยาวนานศูนย์บริการเยอะ
อืม
ใช้งานง่ายอะไรเงี้ยก็ แล้วก็เป็นระบบ Android เนี่ยก็ Samsung ก็คือหนึ่งในตัวเลือกแรกๆของใครหลายๆคน เนื่องจากว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดด้วยเป็นแบรนด์ที่อยู่มานานด้วยอะไรก็ว่าไป
อืม
อ่า
เอ้ยทุกคนแต่เรื่องนี้จริงอย่างนึงนะคือแบบว่าถ้าแบบว่าทุกคนแบบลองพูดถึง Android ใช่ป่ะแบบหลายๆคนก็คงจะถึง Samsung เป็นมาตรฐานอยู่แล้วอันนี้แบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายมาก โอเคครับเอานี้อย่างนี้ขอมาคำถามเจาะลึกคำถามหนึ่งคือ ขออยากเขาอยากฟังเกี่ยวกับเรื่องของประวัติของเอ่อไม่ไม่ใช่ประวัติสิเรียกว่าที่มาของชื่อ Samsung ดีกว่าว่าชื่อ Samsung เนี่ยมันมาจากอะไรอะไรยังไงบ้าง
อ๋อที่มา ที่มาอันดับแรกเนี่ยก็ต้องย้อนไปตั้งแต่หนึ่งเก้าสามแปดเลยวันที่หนึ่งมีนาหนึ่งเก้าสามแปดก็เป็นวันที่ Samsung ก่อตั้งขึ้นมาธุรกิจแรกที่เขาทำเป็นร้านขายของชำอืม
อือฮึ
เล็กๆมันอยู่ที่ตั้งอยู่ที่เมืองแทกูประเทศเกาหลีอ่าเขาก็ขายร้านขายของชำเขาก็ขายแบบขายบะหมี่ขายปลาแห้งขายผักผลไม้อ่าส่งออกไปที่ปักกิ่งประเทศจีนอ่า
อืมมันก็มีที่มาไอ้นี่นะลึกซึ้งดีโอเคทีเนี้ยมีอีกคำถามหนึ่งคือเขาเคยได้ยินมาบอกว่าจริงๆแล้วนะนอกจากเนี่ย Samsung เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าที่เป็นคือเป็นบริษัทแบบว่าผลิตเกี่ยวกับว่าเอ่อมือถืออะไรพวกนี้แล้วอะมันยังผลิตเครื่องยนต์เครื่องบินด้วยเหรอ
ใช่ใช่ผลิตเครื่องยนต์เนี่ย
แล้วคือปัจจุบันนี้คือยังผลิตอยู่ป่ะหรือว่ายังไงหรือว่าเขาเลิกไปแล้ว
ยัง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 ผลิตอยู่แต่ว่าแต่ว่าเขาเขาก็ไม่คือตอนแรกอ่ะเขาไปร่วมทุนกับอีกสองบริษัทมันชื่อว่ามันชื่อว่า
อ่า
Daewoo Heavy Industry กับ Hyundai Hyundai สักอย่างหนึ่งอะ
อ๋อเอาเอาฮุนไดฮุนไดอ่ะ
ฮุนได เออ
ซึ่งฮุนไดก็คือปัจจุบันนี้คือคือเป็นบริษัทรถยนต์บริษัทหนึ่งเนาะถ้าถ้าทุกคนเคยได้ยินชื่อกันอ่าเกี่ยวกับรถตู้อะไรพวกนี้ถ้าถ้าจำไม่ผิดเออ
เออเป็นเป็นบริษัทรถยนต์ อ่าก็คือ คือคือตอนนี้เขาไม่ได้ร่วมทุนกับสองบริษัทนี้นะแต่ว่าเขายังผลิตอยู่เขายังผลิตอยู่
อืม
อ่าแต่เขาก็ไม่ได้เน้นอ่ะเขาก็อ่า
ทีนี้เนี่ยคือถามเลยว่าจริงๆแล้วสินค้าแรกของ Samsung เนี่ยแบบว่ามันคืออะไรแบบเป็นมือถือหรือว่าเป็นทีวีมาก่อนแบบว่า
ที่เป็นอ๋อสินค้าแรกเป็นทีวีขาวดำถ้าเป็นของอิเล็กทรอนิกส์อะนะเป็นทีวีขาวดำเป็นรุ่นแรก
อ่า
อืมเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะคือตอนนั้นอ่ะเขาเขาทำขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นหลังสงครามโลกเนี่ยเขาต้องการให้คือคือตอนนั้นแบบเกาหลีเขาก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันแบบ อ่ะก็เรียกว่าอะไรนะบอกข่าวสารนะเออเขาก็ต้องมีทีวีเขาก็เลยทำขึ้นมาเอาไว้แจ้งข่าวสารให้กับประชาชนเลยตอนนั้นนะ
อ๋อ เออ งั้นแสดงว่าคือในยุคสมัยนั้นนี่คือว่าทีวี Samsung นี่ก็ถือว่าบูมบูมบูมอยู่ใช่ไหมแบบว่าแบบแต่ว่าเมื่อหลังสุดท้าย
ก็ยัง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 ไม่บูมก็เพราะว่ามันมันด้วยความที่มัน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 เพิ่งเป็นคนผลิตแรกๆอ่ะเขาก็ยังไม่ไม่ยังไม่รู้จักยังยังแบบ มันก็เหมือนแบรนด์ใหม่ๆมาบ้านเราเนาะเราก็ยังไม่กล้ากล้าจะซื้อกัน อ่ามันก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรกว่าจะ กว่ากว่าจะได้รับความนิยมนะ
อืม
อืม
อ้าวเดี๋ยวนะแล้วอย่างนี้คือถ้าแบบว่า Samsung ผลิตเกี่ยวกับแบบว่าทีวีหรืออะไรพวกนี้มาตลอดแล้วคืออยู่ดีแบบว่าหันหน้ามาผลิตโทรศัพท์ได้ยังไง
เขาเขาก็ คือคือนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีนู่นเลย หนึ่งเก้าหกเก้าอ่ะคือคือเขาผลิตทีวีขึ้นมาใช่ไหม เขาก็แตกลายผลิตภัณฑ์มาเรื่อยๆก็เป็นพวกเครื่องซักผ้า
อืม
ตู้เย็น ที่เรารู้กันดี
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเขาก็เขาก็ถึงเริ่มมา ผลิตโทรศัพท์มือถืออ่า
โอ้งั้นแสดงก็เพิ่งไม่นานนี้นี่ใช่ไหม เมื่อมัน ไม่กี่ปีเอง
มาสักเออยี่สิบปีได้
น่าจะทันทันโนเกียป่ะรู้สึกว่าใช่นะ เออน่าจะเป็นทีมเดียวกัน
ใช่ก็ประมาณประมาณโนเกียนั่นแหละ
เออเออน่าใกล้ๆกัน อ้าวแล้วคือถ้าอย่างนี้น่ะคือแบบว่า
อ่า
ถ้าสมมติว่าแบบว่านับนับนับเป็นยุคอุตสาหกรรมอะ Samsung อะจริงๆแล้วแบบก้าวแบบก้าวเข้าสู่แบบว่าการเป็นอุตสาหกรรมเต็มตัวตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ ก็ตั้งแต่ ตั้งแต่เขาผลิต ไอ้ทีวีกับตู้เย็นแล้ว เขาก็เริ่มก้าวเข้าสู่ตอนตอนนั้นแหละหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์
อ๋อก็คือว่าแบบว่าอ๋อคือเข้าสู่ความเป็นอุตสาหกรรมตั้งแต่ก่อนผลิตโทรศัพท์อีกใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอาอย่างงี้งั้นถามอีกนิดนึงคือ ถ้าสมมติว่า Samsung มันคือมันมีผลิตภัณฑ์เยอะมากใช่ทีเนี้ยคืออยากรู้สองอย่างคืออย่างแรกคือ ในบรรดาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Samsung เนี่ย อะไรถือว่าขายดีที่สุด
อะไรถือว่าขายดีที่สุด ทีวี
แบบว่า
ทีวี
ทีวีเหรอเอาไม่ใช่โทรศัพท์เหรอ
ทีวี อันอันอันนี้เราต้องแยกกันนะคือคือคือจะถ้าโทรศัพท์มันก็มีบางรุ่นที่ขายดี แต่ถ้าทีแต่ถ้าในบรรดาเครื่องใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดก็ทีวีจะขายดีสุด
อืม
ถ้านับว่ายอดขายเนี่ยเขาขายดีปีนี้เป็นปีที่สิบห้าแล้วที่เขาขายอันดับหนึ่งมาสิบห้าปีแล้ว ยอด
ทีวีอะ
ใช่
เออแต่ก็ต้องยอมรับทีวี Samsung มันดีจริงครับผมเพราะผมเชื่อว่านะว่าหลายๆคนบ้านใครหลายคนในคงใช้ทีวี
ใช่
Samsung เพราะบ้านผมเองก็ใช้ทีวี Samsung เหมือนกัน
ใช่
โอเค
แต่ถ้านับพันนะถ้านับว่ามือถือเนี่ยอันนี้อันนี้ ไม่ไม่แน่ใจแต่ถ้านับว่า ในบรรดาซีรีส์ S กับซีรีส์โน้ตเนี่ย หลายๆคนก็คงจะได้ข่าวว่า มัน ซีสองซีรีส์นี้มันก็มีรุ่นที่ล้มเหลวอ่ารุ่นที่มันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าโน้ตเจ็ด มันระเบิด อ่าอันนี้ข่าวดัง <laughs> ข่าวดังไปทั่วโลกเลย
เออเคยเคยได้ยินอยู่
ส่วนถ้าเป็นซีรีส์ S เนี่ยอ่าถ้าเป็นซีรีส์ S เนี่ย อันอันนี้อันนี้อาจจะข่าวไม่ค่อยดังแต่ว่ายอดขายไม่ค่อยดีเลยก็คือ เอส ห้า เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ออกมาแล้ว เอส สี่ มันดีกว่ากล้อง เอส สี่ ถ่ายดีกว่าวัสดุ เอส สี่ ดีกว่าอ้าวแล้วรุ่นใหม่กว่าทำไมแย่กว่ารุ่นเก่าอะไรประมาณนั้นนะมันก็เลยยอดขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อ อืมเข้าใจ เอ้ยแล้วคืออย่างเงี้ยนะเออขอขออีกคำถามหนึ่งคือด้วยความที่ว่า Samsung เนี่ยคือมันคือมันมีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากๆแบบว่ามีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบทีวีเครื่องซักผ้าอยู่นี้เครื่องดูดฝุ่นก็มีใช่ไหมล่าสุดก็เห็นอยู่
ใช่ใช่
ใช่มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยมีโทรศัพท์อีกมีแท็บเล็ตอีกอย่างนี้น่ะคืออยากจะรู้ว่าแบบว่า Samsung แบบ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 เป็นบริษัทใหญ่บริษัทเดียวหรือเปล่าหรือว่าแบบว่ามีเอ่อบริษัทแตกย่อยออกไปอีก
มีมีประมาณมีย่อยมีมีมีย่อยประมาณสักเจ็ดสิบมีเจ็ดสิบแปดบริษัทอ่า
เจ็ดสิบแปดเลยเหรอ
ใช่บริษัทในเครือนะบริษัทในเครือเขา
โอ้เยอะ แล้วคือเอ่อตอนนี้เนี่ยถ้านับแบบว่ารายได้รวมแบบว่าแบบเงินเข้าเงินออกบริษัททั้งหมดอะซัม Samsung เนี่ยถือว่าแบบว่ามีมีมูลค่าแบบบริษัทกี่ล้านกี่ล้านดอลลาร์
มูลค่าบริษัทเหรอ อ๋อ ก็คือถ้านับว่าปีนี้นะสองเอ้ย
เออ
เอาที่เห็นข่าวล่าสุดก็คือปีสองพันยี่สิบนะ Samsung มีมูลค่าบริษัทเนี่ยสามแสนล้านบาทไอ้ยล้านดอลลาร์ล้านดอลลาร์ก็อันดับห้าของ
สามแสนล้านดอลลาร์
อันดับห้าของโลกอย่าง Apple ก็จะอันดับหนึ่งใช่ไหม Samsung อันดับห้าอ่ารู้สึกจะเป็นรอง Microsoft แบบอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่าอันดับห้าก็มูลค่ามาสามแสนล้านดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยก็ไปคิดกันเอาเองเนี่ยขี้เกียจคิด
อืม อ๋อ โอเคครับท็อปขอบคุณมากวันนี้เราก็หมดคำถามกันแค่นี้นะครับโอเคครับท็อปโอเคลาก่อนบ๊ายบาย
เออบายบายบาย
ขอบคุณมากครับท็อป
บายบายบาย
โอเคครับทุกคนถ้าสมมติว่าในคลิปนี้นะครับมีใครมีอะไรเพิ่มเติมสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะเอามาทำแบบนี้ในคลิปสองก็ได้ครับหรือว่าแบบว่าถ้าใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมแล้วทิ้งไว้ในคอมเมนต์เยอะๆนะครับเราอาจจะเอามาทำคลิปสองได้ครับและถ้าใครมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างเพื่อบอกเล่าเรื่องราวพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับหรือถ้าใครมีคำถามสงสัยเนี่ยก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนกันครับแล้วก็ถ้าคำถามเยอะๆเนี่ยบางทีเราสองคนอาจจะเอามาทำคลิปเพื่อตอบคำถามทุกคนมาอีกรอบนึงนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ชวนเพื่อนๆทุกคนมาดูครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยถ้าคลิปนี้นะครับมีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดนะครับผม PoonPoonyasit และก็ท็อปอภินันท์ด้วยครับด้วยความเป็นตัวแทนนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้นะครับและสำหรับวันนี้ครับผม PoonPoonyasit และท็อปอภินันท์ขอลาไปก่อนครับวันนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ